สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่า blackpink ทะยานที่1 ไอจี ในหมวดนี้ ยังปังต่อเนื่องสำหรับไอดอลสาวคนดังลิซ่า blackpink ที่ล่าสุดมีรายงานว่าปัจจุบันลิซ่าเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลมากที่สุดใน Instagram ในหมวดหมู่เพลงสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ไทยอินโดนีเซียและทั่วทุกประเทศแซงหน้า Billie Eilish นักร้องสาวคนดังไปเรียบร้อยแล้วจากจำนวนผู้ติดตามที่มีคุณภาพและมีส่วนร่วมทั่วทุกประเทศทั่วโลกข้อมูลณวันที่ 18 มกราคม 2023 ซึ่งถือเป็นอันดับสูงสุดและจุดสูงสุดสำหรับศิลปิน K-pop ลิซ่ายังอยู่ในอันดับที่ 9 จากรายชื่อผู้มีอิทธิพลใน Instagram ในหมวดหมู่ทั้งหมดและทั้งประเทศและเธอเป็นศิลปินเพียงคนเดียวที่ติด 5 อันดับแรกของผู้มีอิทธิพลใน IG ในสหรัฐอเมริกาทุกหมวดณวันที่ 18 มกราคม 2023 ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ